สวัสดีครับ ตอนนี้กับเซิร์ฟเวอร์ Baby นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวลูกซองหัวสองเมตรนะครับ แต่ว่าก็จะมี snipe มาปนๆด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่แชร์กลุ่มหรือตามผมมาเนี่ย ก็จะได้เป็นของตามนี้เลย เป็นตัวละครเช่าแล้วก็ดาวเช่านะครับผม ส่วนใครที่อยากได้ดาวถาวรเนี่ย มีในโปรโมชั่นด้วย ก็เติม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนเซตเนี่ยก็มีตามนี้เลย เซตห้าสิบ เซตหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนปืนแยกก็มีตัวตัวปืน เก้าสิบ กับปืนสามร้อยนะครับ เป็นลูกซอง แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมีตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ กับตัวสามร้อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอัตราการเช่าดาวก็ ห้าสิบ ได้หนึ่งวันนะครับ ตัวละครเนี่ยก็เติม ยี่สิบห้า บาทได้หนึ่งวันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยศพ่อค้านะครับ หรือตัวละครพ่อค้าด้วย ก็ความสามารถจะต่างออกไปนะครับ ก็จะโหดประมาณนั้นเลยนะ มีแค่สามสิบเท่านั้นนะครับ ตัวละครพ่อค้าโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในการเล่น ครับครับครับ หัวหนึ่งตัวหนึ่งก็แตกแล้วนะสำหรับปืนเก้าสิบนะครับ นี่ไงหัวเม็ดเดียวพอไอ้เหี้ยไม่ปั๊มยา ครับ ลงเก็บด่วนนี้ ได้แล้วก็เก็บได้แล้วก็เก็บนะครับ สไตล์ Baby ทูก็อต ผมบอกเลยมาเซิร์ฟเนี้ยชิวเลย Baby Baby เซิร์ฟที่ชอบ ก็คือสะบัดปุ๊บก็ตายแล้ว ชิวๆนะ ไหนมันอยู่ไหนกันวะ ครับ อะไรวะ นี่ไง เฮ้ยเกือบตาย คือหัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ตายแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่ไม่ให้กูได้สวนเลยเฮียคืออะไร สวนยากจัด คือมันไม่รีเลือดนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ที่มันไม่ได้รีเลือดไงถ้ารีเลือดนะชิวๆไป แต่มันก็แค่เซตห้าสิบเองนะครับ เดี๋ยวเรารอคนเล่นพวกสามร้อยก่อนนะเราค่อยเล่น ผมก็อยากเล่นยูเซตอบังอ่ะ นี่ไงวันนี้ขอดูคนหน่อย เราค่อยเก็บของแบบชิวๆ เอาไปก่อนเม็ดนึง นี่ไงเจอกูไปดิ เอ้าเพื่อนนี่หว่าไอสัตว์ สวยเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามาถือว่าให้แล้วกัน เจอกูไปดิรุ่นใหญ่อ่ะ คือแป๊บเดียวมันก็ตายนะครับอาจจะตัดบ่อยหน่อยนะเพราะว่าอาจจะตายบ่อย เพิ่ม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 ไป หัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ตายแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น มันจะโดนปะวะเพื่อนลงมา สวยเพื่อน แตก เนื้อเราอย่าเพิ่งเก็บของนะครับ เพราะว่าเก็บของปุ๊บเดี๋ยวตายปั๊บเลยนะ โอเคเราขึ้นข้างบนเดี๋ยวา ข้างบนน่าจะมีคน น่าอยู่ฝั่งนี้ เจอเลย นี่ไงหิวของเหรอ หิวของเหรอ ไอ้เหี้ยตายไปดิ ผมว่าแอดมินน่าจะทำหัวหนึ่งตัวหนึ่งก็น่าจะดีนะ แต่อย่างนี้ก็ดี แบบยิงกันแป๊บเดียวตาย สนุกดี มันเป็นแค่เซตห้าสิบถึงเก้าสิบไง ไอ้ชิวๆไป เออแชร์กลุ่มก็แจกดาวนะครับ ลองไปแชร์กันได้ พวกหนูๆ น้องๆ ชิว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  ชิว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  เฮ้ยไอคนนี้ก็เล่นโหดนะนี่ ครับ เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไก่ไม่โดน นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยสามร้อยป่ะนี่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
<laughs> สามร้อยเหรอ เฮ้ยสามร้อย เฮ้ยเดิน กูเดิน เพื่อนช่วยกูก่อน เฮ้ยอย่ายิงกูโห สามร้อย บางโทษทีนะครับอาบังมันเป็นร้อยห้าสิบนะเออผมพูดผิด แต่ว่าลูกซองมันเป็นสามร้อยนะครับอาจจะใช่นะใช่ปะวะผมไม่ไม่ได้ดูโปรโมชั่นมาก่อน ไปไหนวะ เอ้าไปไหนแล้วอาบัง ครับ อยู่หน้าเราหรือเปล่า บังอยู่ข้างบน พ่อมไงเฮีย พ่อมงอะ
ตีหน่อยตีหน่อยเบอร์หกไม่มีตีเขา
เกือบไปสัตว์ กูหนีเลยหนีให้ไวเลยสัตว์โดนสะพายเฮีย เว้ยอยู่ดีก็เดือด ไปดีกว่า เพื่อนเราไม่มีสามร้อยดิใช่ปะมีแต่ห้าสิบ กึ่มๆอะ โอ้ หนีจากตรงนี้ดีกว่านะครับเออชิบหายเอา สวยเพื่อน
ฮัลโหลตีหน่อยครับเบอร์หกไม่มีตีครับพี่ฮัลโหล
เบอร์หกสวยครับ
โอ้ย
รับตีเลยอย่างงี้
เออต้องอย่างนี้
ชิ้นเนี่ยเจอกูมึงขึ้นมาซะ มึงขึ้นมาซะ โหมันดักหัวว่ะทุกคน ไปเราตีไก่เว้ย ตีเซตห้าสิบชิวๆไป ใครมาสะกิดกูวะ เอา ใครแตกนี่ ยิงไม่โดนเลย ไม่ใช่ผมยิงไม่โดนเลย สัตว์เอ้ยแต่ดีนะที่ไม่ตาย
โอ้ โอ้ยเหี้ยอะไรกูยิงแตกมึงโง่ของกู
<laughs> เฮ้ย อย่าฆ่ากูเลย
เอาหัวมาดิผมตีกับพี่เขาอยู่
ไม่เอา เอา
อย่าฆ่ากูเลย
โหบังน้องชายพี่
อย่าฆ่ากูเลยเพื่อน
ผมมาแล้วพี่อาร์ตผมมาแล้วพี่อาร์ตมาดิผมมาแล้ว
สวยช่วยผมหน่อย
ตีเลยได้ไหมครับพี่ชาย
สามตัวพี่สามตัว
หายละ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแตงหนึ่ง
โอ้แตกแตกเอ้า
แตงสอง
บังกูแตกเนาะ
เอ้าผมนอนทำไมวะ
สวยพี่ชายสวย
ในหาหาตี้ไปบังไปบัง
อาบังอาบังเหรอ
แตกแตก
เฮียโคตรนัวโคตรเดือด
ผมผมพลาดหัว
โคตรนัวโคตรเดือดโคตรนัวโคตรเดือด
ผมช่วยยิงทุกเม็ดอะเกียร์จริง
เฮ้ยอย่างเงี้ยได้ถึกหน่อยสัตว์ไม่ใช่หัวหนึ่งตัวหนึ่งเว้ย
เพื่อนเอาหัวดิเพื่อนเอาหัว
เหี้ยของที่ของขาย
เออ มันตีกูมันตีกูมันตีกู มันต้องยุ่งแล้ว
ตีได้ปะ อยากตีได้ป่ะไอ้สัตว์
คุยมันถึกจังอ่ะกูไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วอันเนี้ย
ตีดาวอยู่
ก็แปลกๆต้องมีใยนะเอ้ย กูแปลกๆอ่ะเนี่ยไอ้ชิบมันโคตรถึกเลย เฮียอัดตัวไม่เข้าเฉย ยิงไม่โดนอันเนี้ย โอ้ยเหนื่อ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 ย ไอ้เหี้ยหาตี้เข้าหาตี้สามร้อย
เชี่ยแม่งนัวจัดเลยว่ะโอ้เซิร์ฟแม่ง
นี่ไงไอ้กินไก่อ่ะพี่อาร์ตตีไปดิ
ไหนคนไหนครับ คนไหนวะ
เบอร์เจ็ดอ่ะ
เบอร์เจ็ด มีตี้ครับ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแต่มันว่ะผมชอบว่ะไอ้เชี่ยโคตรมันเลย ตั้งแต่อบัง
ไอ้เหี้ย
เฮียไม่เล่นอบังแต่แรกวะทุกคน
ไม่มันขึ้นแล้ว
เว้ย
มันขึ้นแล้วพี่พี่ระวัง
อย่าไปกลัวครับไม่กลัวไม่กลัว
โหบังกูแตกน้องไม่แค่ กลัวอะไรกลัวอะไรสัตว์ แตกแตกแตกน้อง
กูแตกไอ้ยี่มันยิงหัวกูทุกเม็ดเลย
ฮัลโหล ที่มาอยู่ไม่ได้
เนี่ยแต่ละคนนี่มันคมคมทั้งนั้น What the fuck
เทรดดิเดี๋ยวคุณ
โอ้ยังพี่
แต่ละคนนี่คมคมทั้งนั้น
พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ต
เฮ้ยไม่กลัวครับไม่กลัว
แป๊บนึง
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น บริษัท
โอนโอนแล้วบอกนะพี่เดี๋ยวผมรอเช็ค
แป๊บนึงดิ
เมื่อนั้นน่ะ
โอนแล้วโอนแล้วโอนแล้ว
พอดีเข้าเลยพี่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันจะยิงกูทำไมล่ะเฮ้ย
พี่
พี่อาร์ตนะผมพี่อาร์ตสาม
เอาแล้วพี่เอาแล้วพี่
ไหนครับ
ตัว
เออ
สู้ๆเพื่อน
อยู่ฝั่งกูแตกไม่ไหวละ
เราจะเชื่อเพื่อนดีป่าวะทุกคน
พี่อาร์ตเล่นไปก่อนนะพี่อาร์ตแป๊บนึง
เชี่ยไม่ถึงจังวะ มาดิ เขาได้ดักหัวตรงนี้แหละ เพื่อนโดดมาช่วยละ
พี่อาร์ตมาดิพี่อาร์ต
มาดิครับ
ผมคันหัว
โอ้โห
อยู่ใน
ลงมาช่วยเดี๋ยว
กลางพี่อาร์ต พี่อาร์ตผมโดนพี่อาร์ต
กูหนีแล้วจ้าเว้ยไอ้สัตว์ ซองมันไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนผมก็นึกว่าจะยิงรัว มันเป็นเบบี้อะเนาะ
พี่อาร์ตกูไหนวะ
ห้องกล่องห้องกล่อง ผมไม่เปิดแล้วเจอแล้วกันเขียด
พี่อาร์ตอยู่ชั้นสองแดงพี่
โอเคครับสุดหล่อทั้งหลาย
มอนในกลาง
ไหนไอ้ไอ้เพื่อนเราอยู่ไหนวะ
นัว แตงหนึ่งพี่อาร์ต
สวยดิ นี่ไง เจอกูไปดิ มาดิ
พี่อาร์ตผมโดนก่อนพี่อาร์ตผมจะแตก พี่อาร์ตผมมาช่วยแล้วพี่อาร์ต
สวยช่วยดีช่วยดี ลองทำสมาธิเลย
พี่อาร์ต
อย่าบังกูพอเพื่อน โอ้ยเช่นได้แปลกๆ เพื่อนกูตายยังวะ
พี่อาร์ตที่ไหนพี่ผมได้ของแล้วมั้ง
ชั้นสองครับ เฮียโคตรคมไอสัตว์ หัวตัว ไอ้เช่นนั้นมืดแล้ว กูไอ้เช่นได้แปลกๆไอ้สัตว์ทำไมมันถึงจังอะ ตัวละครเฮียอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มตายยัง
ยังยังผมเล่นอยู่เลย นัวพี่นัวเลย
โว้ยเอ้ย
ถ้าคนซื้อซองผมไปเมื่อไหร่จะออกคนซื้อซองผมไปเหรอ
เดี๋ยวมีช้องมาชนนะพี่อาร์ต
โอ้โหชิบหายแล้ว
อ๋อกูก็ตายดิที่กี่ร้อยล้านตัวมึงดูหนึ่งอ่ะ
พี่อาร์ตซองพี่อาร์ต
ไอ้เหี้ยกี่ตัว
ให้ผมชาร์จให้เปล่า
ระวังเพื่อนชาร์จทำไมอ่ะชาร์จก็แตกดิ มันโดดไปโดดมากูรู้
หัวพี่อาร์ตหัวพี่อาร์ต ลองพี่อาร์ตอย่าเดินมั่วนะล่วงนะ ช่วยพี่อาร์ตดิช่วยพี่อาร์ตดิ
ชั้นแรกชั้นแรก ชิบหายละ
หน้าผมหน้าผมท้อง ท้องเจ็บท้องเจ็บมาก
สวย แตกสองแตก เก็บเล่นไอ้หนุ่ม
สวยพี่อาร์ตสวย
เก็บเก็บเล่นเลย
ระวังผมตีพี่อาร์ตผมโดนตองพี่มาอีกตัว
ไม่ได้ซองไหม
มาอีกตัวมาอีกตัว
ไม่ได้ซองไหมเก็บเล่นดิ
ได้ได้ผมขาดแม็กขาดแม็กขาดแม็ก
สวยเก็บเล่นด่วนเก็บเล่นด่วนอ๋อเข้าโซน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 
ขาด
ถือว่าให้เล่นถือว่าให้เล่นถือว่าให้เล่น
ผมเข้า โอเคพี่
ถือว่ายังช่วยเยอะรีบเข้าด่วนรีบเข้าด่วนสวยเอามาช่วยด่วนเลยอย่างงี้
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาแม็กก่อน
โอเคครับ <laughs> ซองแตกโอ้ยที่นี่เล่นโหดเว้ยได้อยู่ได้อยู่ ถือว่ามีคนช่วย งั้นเราเปิด เอฟ เจ็ด เลยดีกว่า
แบบนี้ได้เล่นแล้ว
สวยมานี่มานี่มานี่
แบบนี้ได้เล่นแน่
ตามผมมา
ทองพี่ทองชั้นสามนาฬิกา
เอ้ยโอ้โหเอ็งรีบขึ้นยังวะไอ้หนุ่ม
เดียว
งั้นกูไม่เปิดแล้ว เอฟ เจ็ด อะ
หาตี้ครับเล่นบังครับพี่
ระวังพี่อาร์ตระวัง
โอ้พี่อาร์ตเล่นด้วยได้ไหมครับผมเล่นบังพี่
พี่อาร์ตอยู่ไหนอ่ะพี่ชาย
บางชั้นแรกหนุ่มบางชั้นแรก
พี่อาร์ตตีด้วยนะพี่ผมเล่นบัง
ระวังตองดักพี่
เลขอะไรครับหนุ่มเลขอะไร
เลขแปดครับ
ตองเจ็บตองเจ็บ
เลขแปด เฮ้ยอยู่ไหนวะน้องหล่นมา
ชั้นสามพี่ผมเล่นอยู่
โอ้ยเชี่ยเยอะจังวะ
ทองดันแล้วทองดันผมแล้ว พี่อาร์ต
ไหนอะ
ตองสองตัวตองสองตัว ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาสปริง ถอยไหมหนุ่ม
พี่อาร์ตระวัง หลังพี่หลังซ้ายอ่ะซ้ายมืออ่ะมีอยู่สอง
เดี๋ยวละจะละ
สวยพี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอเคใจเย็นใจเย็น ผู้ประสบภัย
ห้องซ้ายกับห้องฝั่งห้องดักในกลางทางโน้น
โอเคครับ <laughs> ไอ้ยี่นี่โหดไอ้ของจริงเว้ย
มันดักสองทางอ่ะพี่เป็นยากเลย
เอา มาดิ ครับตรงนี้นะตรงนี้กูได้มุมนะถ้ามึงมาไม่ใช่เพื่อนไปไหนวะ
เริ่มปีกซ้ายแล้วพี่เริ่มปีกซ้ายหัวหัวเต็มหัวเลยเต็มแดงเลยแดงเผือกเลย
สวยครับสวยครับ เอาดีเอาดีเอาดี
ยังเก็บไว้เหรอพี่
พี่อาร์ตสองพี่อาร์ตแตกแตก
สวยสวยครับสวยครับ
ตัวตัวได้ตัวปะ
สวยครับไม่ได้เฮียเลยเลยอ่ะ
สวยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรข้างบนระวัง
โหลมีใครปะ
มีครับมีครับ
คนที่ไปเห็น
มาดิ
ไม่เยอะเกิน
สองชั้นหนึ่งไอ้หนุ่ม
แป๊บนึงพี่อาร์ตผมเก็บซองเลย ใจเย็นนะพี่
ไหนกูหาดิ ไปงั้นงั้นพี่ขอซองนั้นได้ไหมล่ะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอ็งเก็บไว้เลยไป ทำไมหนุ่ม
เดี๋ยวผมให้พี่เดี๋ยวผมคืนเดี๋ยวผมคืนให้อยู่แล้ว
ไม่ต้องคืนหรอกไม่ต้องคืนหรอก
เอา
ไม่ได้ใช้อยู่ดี ไป
ซองดักนะพี่ระวัง
มานี่ดีกว่าเอ้าเฮียขึ้นเฉย ขึ้นไปก็ตายนะอย่างงี้
พี่อาร์ตนี่มาจากเซิร์ฟไหนเนี่ย
เฮีย
สองมือพี่ขึ้นเลย
เฮ้ยเอาดี ซองมืดก็เฮียแล้ว สวยเพื่อน
ต้องเจ็บมากแล้วผมซัด บันไดกลางพี่บันไดกลาง พี่ไอ้ผมโดนผมจะแตก
อย่าไปกลัว โอ้โหมันติดอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยไปไปไปรอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน ไปได้กลาง มาดิ แตกไอ้สัตว์
ยิงไปแตก
เดี๋ยวที่กูได้ให้ซอง สวยสวยได้ของปะ
เพียเพียได้เปล่า
ผมได้ขาดผมขาดหัวตัว
แพงอยู่ข้างบน
ไหนวะ สวยชิ้นนี้โคตรโหด โอ้ยมึงโหดมากเพื่อนสุดยอดเฮียทำให้คลิปกูง่ายขึ้นขาดตัวหัวขอหน่อยได้ไหม
ได้พี่มามา
โอเคโอเคไหนครับ
เก็บเก็บ
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยกูหาตี้ละหาซื้อของด้วย
<laughs>
พี่อาร์ตนี่มาจากเซิร์ฟไหนพี่
มาจากทุกเซิร์ฟเลยครับ
สตาร์เหรอ
ไม่ใช่ครับมาจากทุกเซิร์ฟเลย <laughs> มันไม่รู้ใช่ปะวะ อะไรได้ซองแล้วเว้ยมาดิ ได้อยู่ได้เล่นได้เล่นไอ้ชิ้นนี้โคตรคมอ่ะอาจารย์
บนมีนะพี่ลองพี่อาร์ต
โอเคครับอ่ะ คุยเอ้ยกูว่าเลยไม่เข้าหลังกูชัวร์ไอ้สัตว์เอ้ยขออีกขออีกตาหนึ่งกำลังมันเลยขออีกตานะ
พี่อาร์ตอยู่ไหน เอ้า อะไรโดนดักเหรอ
ขออีกตาขออีกตา
โดนดักหลังเหรอ
กูได้ตองคืนเลยไอ้งู
โอ้ยตายเฮีย
แล้วกูดีสัตว์ของไม่พอแต่ปะ
เย็ด
โหดเกิน
มันดักหลังพี่เหรอ
โอ้กูโดนไหลตูดตูดกูพุนเลย
โอ้ยว่าแล้ว
อย่างนี้ตูดกูพุน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหาเพื่อนตี้หาเพื่อนตี้หาเพื่อนตี้เล่นของเล่นทอง
ไหนว่าเพื่อนโดนเหรอ
ตี้มาหาเพื่อนตี้เล่นทองหาเพื่อนตี้เล่นทองเฮ้ยตี้มาดิ
ตองที่พี่อาร์ตตองตองมันที่
หาเพื่อนตี้เล่นทองนี่เจ็บเนี่ยที่ชิงแต่แบบกันอ่ะตี้มา
เขาขายเช็คกันเท่าไหร่วะ
ไอ้ชิ้นมันก็ยิงตูดกูจังเลยห้าสิบเนี่ย
ตี้มาตี้มา
เขาขายเช็คกันเท่าไหร่อ่ะ
หลังเข้าเพื่อน เห็นปะเห็นปะ
หัวพี่หัว
ไอ้เหี้ยมันบังกู
แตกแตกหนึ่ง
เก็บหอยเพื่อนก่อนนั่น
เชื่อผม
แตกไปดิสัตว์
นั่งไหลผมพี่อาร์ต
ลูกซองหายเหี้ย ลูกซองอยู่ข้างบน
ใครใครวะใครวะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตใจเย็นพี่
ไม่เดียว
โดดได้โดดนะพี่อิ่มอ่ะ
ใครใครใครมีอะไรบอกบอกพี่ได้นะ
นี่ไงสัตว์
เดี๋ยวเล
พี่อาร์ตเข้ามาพี่อาร์ต
ย
โอเคครับโอเคครับ ผมได้ชดผมได้ชดได้อะไรเมื่อกี้
ได้ปืนเดียว
เอาไปเอาไปชดไปชดไป
ไอ้นั้นตายปะ
เอาแล้ว เอ้า
อันนั้นอันนั้นตายแต่เก็บไม่ได้เก็บได้แค่นี้
โอเคพี่ขอบคุณ
มันตายหมดเลย โอเคเฮ้ยกำลังมันเว้ยชดเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าไปซีเรียสนะ เอ้าเพื่อนกูดองขี้ มามา มารอรออีกคนนึง
มันหน่วยพี่ไอ้สไนแม่งสะบัดมันเลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
รออะไรอ่ะ อยู่ผม
ต้นบะว้าวครับ
ไม่ใช่ครับ
พ่อมึงไงครับ
อ่าพ่อมึงไงไม่เล่นไง
เอา
พ่อ
เจนดิจะด่ากันมันเลย
วาย
พ่อมึงอะ
แพ้ไงพี่อาร์ตไม่ต้อง
ทำทรง
เอาดีชิ้นนี้แม่งรุ่นใหญ่ว่ะ
โนโนเคลียร์
เฮ้ยเยสโนโนเคีย เฮีย โนโนเคีย
เซิร์ฟฟรีเซิร์ฟฟรี
ไอ้ชิ้นนี่แม่งรุ่นใหญ่เว้ย
โคตรมันอ่ะ
โนโนเคีย
มันปะ มันจัดเลย เออเอาดี
<laughs> โนโนเคียว่ะเยอะกูชอบแม่งว่ะ
เดี๋ยวไม่มาแล้ว โปรดูดเยอะแยะ
ใช่เดี๋ยวก็ไม่มาแล้วมึงดู
ตายง่ายไปหน่อยอะ
โปรดูด ไม่ใช่โปรดูดเยอะแยะ
เฮ้ยดักบันไดแดงเว้ยดักบันไดแดง
มึงไม่เห็นโปรดูดลงคลิปเหรอกูยังเห็นอยู่เลย
<laughs> เฮ้ยกูรอเล่นเพื่อน
ไม่มีพออะ
รู้ได้ไง
เอา
ไอ้ที่นี่เขาไม่เห็นเลย
คืออะไร
อย่าเถียงกูดิโปรดูดเยอะแยะเซิร์ฟเนี้ย
โนโนเคีย
โอเคพี่ พี่อาร์ชั้นสามเลยแดงระวัง
เอาดี ก็โดดดีอะ
แน่ขึ้นมาบันไดกลางอ่ะ แบบโดดห้องสองอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยกูไปเมนแล้วเมื่อไหร่แอดมินจะ
ไปดิ
เหลือชนแม่งเลยเปล่าเนี่ยมันดักเราอยู่เนี่ย
ตอบวะ
หนึ่ง
เอาหาย ไปไหนวะไอ้ชิ้นนี้ไปโคตรเร็วเลยกูตามไม่ทันเลย
แตงหนึ่งพี่อาร์ตแตงหนึ่ง มือพี่อาร์ตมันมือพี่อาร์ต
กูก็มืดโอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะไปเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ผมสนุกมากเลยนะบ๊ายบาย